Audio Jungle.
ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียนเล่าข่าวกันนะครับ จอห์นสโตนกองหน้าซีเนียร์ทีมชาติอังกฤษรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รักษาการผู้จัดการทีมลีคอนสลีย์ เลือกสวมปลอกแขนกัปตันทีมเกมยูฟ่าเนชั่นลีกพบกับกรีซปกติแฮร์รี่เคนกองหน้าจากบาเยิร์นมิวนิกคือกัปตันทีมอันดับที่หนึ่งแต่เพราะเจ็บจากสนามสโมสรไม่ได้สตาร์ทนัดนี้แน่นอนที่สุดการเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษมันคือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันจะทำหน้าที่สักครั้งตั้งแต่ยังเป็นวัยเด็ก กองหลังจากแมนซิตี้ได้กล่าวในงานแถลงข่าวแต่คิดว่าฝ่ายที่ปลื้มมากกว่าคงเป็นครอบครัวการได้เห็นผมเดินลงสนามในฐานะกัปตันทีมชาติอังกฤษคงเป็นชั่วโมงที่แสนพิเศษและนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ผมคงไม่ได้กล่าวขอบคุณจากผู้จัดการทีมลีคาสลีย์การสนทนาของเราสองคนเมื่อคืนนี้ก่อนเป็นไปอย่างยอดเยี่ยมเล่นผมเอาถึงพูดไม่ออกการก้าวเท้าลงสนามพร้อมปลอกแขนกัปตันทีมเป็นเกียรติอย่างสูงสุดและเป็นอีกหนึ่งในไฮไลท์สูงสุดตลอดไป สโมสรเดบิวต์เมื่อปี สองพันสิบสี่ ในยุคอดีตผู้จัดการทีมลอยฮอดสันติดธงแล้ว แปดสิบเอ็ด เกมแต่ยังไม่เคยเป็นกัปตันทีมตั้งแต่วินาทีแรกของเกมโอเคครับยังไงบักเซียนขอฝากข่าวสารนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆกันด้วยนะครับ